โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยก็จะพามาดูสินค้าโซฟานะคะที่เป็นสินค้าจริงนะคะ แล้วก็รีวิวการใช้งานแบบจริงๆด้วยเนอะก็คือเป็นรุ่นนี้ค่ะโซฟารุ่นนูกัสนะคะ ขนาด สามเมตรยี่สิบห้าเซนคือใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ความลึกของตัวโซฟานะคะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนเช่นเดียวกันนะคะนี่แล้วก็เป็นโซฟานะคะแบบ minimal นะคะ น่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็ตัวโซฟาของเรานะคะอ่ะมีตัวหมอนอิงนะคะ แถมให้ด้วยทั้งหมด สี่ ใบนะคะ หมอนอิงแบบนี้เลยแถมให้ด้วย สี่ ใบ ตัวข้างในนะคะจะเป็นตัวฟองน้ำอย่างดีนะคะ เกรดคุณภาพจากทางโรงงาน และก็ตัวปลอกหมอนเนี่ยสามารถรูดออกมาแล้วก็เอาไปซักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวโซฟานะคะขนาด สามเมตรยี่สิบห้าเซนที่ทางเราขายอยู่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม ท่อนแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องแอดมินลองเลื่อนดูเนาะเป็น สาม ท่อนแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับออกมาเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยนี่เห็นไหมแยกออกมาแยกชิ้นเป็น สาม ท่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากให้เป็น สอง ชิ้นชิดกันอีกตัวหนึ่งเอามาแยกก็ได้ทำแบบนั้นก็ได้นะอ่ะหรือว่าลูกค้าอยากจะอาจจะแบ่งเป็นแค่สองช่องได้ไหมก็สามารถทำได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้แบบเป็นท่อนเดียวยาวๆนะคะ แบบไม่มีแบ่งท่อนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ แต่พอต้องขอแนะนำก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวท่อนยาวๆเนี้ยเออมันอาจจะมีการยากในเรื่องของการขนย้ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดเนาะ ถ้าแบ่งเป็นสามท่อนแบบนี้มันก็จะขนย้ายง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดสะดวกด้วยเนาะ แต่ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของทางคุณลูกค้านะคะ ว่าต้องการแบบไหนอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราสามารถ custom ได้เช่นเดียวกันก็คือตัวพื้นข้างล่างนะคะ ให้ลูกค้าลองเลื่อนดูนะ ตัวขาข้างล่างนะคะ สามารถทำให้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำพื้นเตี้ยติดพื้นไปเลยก็ได้เนาะ โดยที่ไอตัวเนี้ยทางลูกค้าของเรานะคะ ที่เรามาขอรีวิวเนี่ย ลูกค้าเขาแบบไม่ได้อยากให้สูงมาก แต่ถ้าบางท่านเนี่ยกังวลในเรื่องของฝุ่นนะคะทำความสะอาดอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าอยากจะเป็นหรือที่บ้านเนี่ยมีตัว robot ทำความสะอาดเนี่ย ก็สามารถสั่ง customize ให้มันสูงขึ้นได้จากพื้นนะคะ ก็คือทางเราเนี่ยสามารถทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้หมดทุกอย่างเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ ตัวโซฟาอันนี้นะคะจะเป็นขนผ้ากำมะหยี่ขนสั้นนะคะ เป็นแบบนี้อ่ะแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวล ลูกค้าแบบไม่อยากได้สีแบบนี้ พี่ไม่ชอบแบบนี้วัสดุแบบนี้ ทางเรานะคะมีสีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย แบบนะคะ แล้วก็วัสดุผ้าเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ แบบเลยนะคะ คือมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ จะเป็นขนแกะสั้นขนแกะยาวหนังช้าง เป็นหนังลาเทคอะไรมีเยอะมากๆนะคะ คือลูกค้าสามารถ custom ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ บางท่านอยากจะได้เป็นโซฟาสีหนึ่งแล้วก็ตัวหมอนน่ะอีกสีหนึ่งทำได้ไหมแบบต้องการความ colorful หรือเป็นสีตัดสลับอะไรแบบนี้ก็สามารถ custom ได้เช่นเดียวกัน ปกติเราจะมีหมอนแถมสี่ใบเนาะจะเป็นหมอนใบเล็กแบบนั้นนะคะ เป็นหมอนใบเล็กสี่ใบ แต่ท่านนี้นะคะเขาต้องการหมอนเพิ่มเนาะแบบบางท่านลูกค้าต้องการหมอนเยอะๆ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าทางเราสามารถทำให้ลูกค้าได้หมดเลยอ่าตัวฟองน้ำของเรานะคะ ฟองน้ำตรงที่นั่งเนี่ย จะมีความหนาประมาณ หก นิ้วนะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่ตรงพนักพิงเนี่ย อันนี้จะเป็นฟองน้ำความหนาประมาณ สี่ นิ้ว ฟองน้ำนะคะ หรือวัสดุทุกอย่างที่เราใช้จะเป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีนะคะ จากทางโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานไหมแข็งแรงมากๆนะคะ เพราะว่าไม้ที่ทำเนี่ยจะเป็นไม้นะคะสะเดาที่มีความหนาแน่นค่อนข้างสูง แล้วก็ผสมกับไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ใช้กับทางวัสดุในการทำเอ่อเฟอร์นิเจอร์แทบจะทุกแบบเลยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่ามันแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็นั่งสบายนะคะ เป็นรุ่นนูกัสนะคะที่เอ่อเดี๋ยวทางแอดมินจะขึ้นชื่อให้นะคะ นี่ก็นั่งสบายนั่งดูทีวีได้แล้วก็เอาหมอนพิงมานั่งแบบนี้ได้ โดยความลึกมันประมาณ แปดสิบ เซนอย่างที่แจ้งนะคะ มันจะไม่ได้แบบว่ากว้างมากหรือว่าสั้นเกินไปมันก็คือเป็นระยะที่กำลังพอดีนั่งสบายแบบนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นหมอนอิงขนาดใหญ่ที่เขาสั่ง custom เพิ่มนะคะแบบนี้เลย ก็คือตัวนี้พลอยแนะนำนะลูกค้าที่บางท่านต้องการความเป็น minimal ไม่ต้องการเยอะหรือแบบว่ามันสบายๆนั่งรับแขกได้ยาวๆ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้อย่างที่เห็นนะคะว่าจะแบ่งเป็น สาม ท่อนนะคะ ก็คือตัว หนึ่ง สอง สาม ก็คือจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นเนาะบางท่านลูกค้าต้องการเป็น สอง ชิ้นได้ไหมทำได้ หรือว่าเป็นชิ้นเดียวยาวๆเลยก็ทำได้นะคะ โดย สาม ชิ้นแบบนี้มันมีข้อดีว่าลูกค้าจะสามารถเอาข้างซ้ายข้างขวามาประกบกันนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงกลางเนี่ยสามารถแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งที่นั่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ที่พลอยพูดว่าทำได้เยอะๆ เพราะว่ามันสามารถทำได้จริงนะคะ แล้วก็ custom ได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลย ถ้าลูกค้าบางท่านไม่ได้สนใจแบบพี่อยากได้แค่โครงแบบนี้ แต่เพิ่มตรงนี้ได้ไหมความสูงแบบนี้ได้ไหมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ Wisdom มีแต่คำว่าทำได้นะคะ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ค่ะ โอเค นี่นะคะตัวรุ่นลูกัสมันก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่เห็น โดยสีที่ลูกค้าเขาเลือกเนี่ยจะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ โดยที่มันจะเป็นสีที่สุภาพแล้วก็ เข้าใกล้กับทุกสไตล์การแต่งห้องแบบนี้เรียกได้ว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวให้น้องลองไล่ๆดูนะคะ สวยมากๆเลยรุ่นนี้ ขนาดที่เราขายนะตอนนี้คือสามเมตรยี่สิบนะคะสามเมตรยี่สิบห้าเซนความลึกแปดสิบเซนแล้วก็ความสูงแปดสิบเซนที่เราขายคือสามเมตรยี่สิบห้าแต่ที่ลูกค้าทำอยู่นะตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสี่เมตรนะคะก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าเขา custom แต่ขอเป็นโครงที่เป็นรุ่นนูกัสนะคะก็คือรุ่นแบบนี้แต่เป็นขนาดสี่เมตรที่ทำเพิ่มพิเศษแต่ถ้าที่เราขายอยู่ตอนนี้นะคะที่สามเมตรยี่สิบห้าเซนเนี่ยราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะราคาถือว่าดีมากๆกับขนาดสามเมตรกว่านะคะโซฟาที่สามารถ custom ได้หมดแทบจะทุกอย่างเลยเนาะโดยที่เรานะคะมีการจัดส่งให้ฟรีที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะในระยะไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรจากทางร้านเนาะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะคะทางเราก็มีบริการจัดส่งให้ด้วยแต่จะมีในเรื่องของค่าบริการจัดส่งนะโดยแต่ละพื้นที่ค่าบริการจะไม่เท่ากันลูกค้าก็สามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้นะคะว่าเอ้ย สมมติว่าพี่อยู่เชียงใหม่พี่อยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยค่าจะส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทักแชทสอบถามแอดมินก่อนได้ยังไม่ต้องสั่งซื้อแต่สอบถามเข้ามาก่อนได้แอดมินยินดีให้บริการนะคะแบบนี้แต่ถ้ากังวลในเรื่องของการติดตั้งเนอะเพราะว่าเรามีติดตั้งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลใช่ไหมแต่อยู่ต่างจังหวัดจะติดตั้งไงคือโดยปกติโซฟาเขาจะไปเป็นตัวอยู่แล้วนะคะคือประกอบให้เป็นตัวอยู่แล้วอ่ะลูกค้าแค่ไปใส่ตัวเออเขาเรียกว่าอะไรนะตัวฐานข้างล่างแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะคะแบบนั้นก็มารีวิวเป็นโซฟารุ่นนูกัสนะคะที่เราขายอยู่สามเมตรยี่สิบห้าเซนความลึกแปดสิบเซนความสูงแปดสิบเซนราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนี่นะคะนี่ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าสามารถ custom ได้แทบจะหมดเลยนะแล้วก็สีนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันว่าอยากได้เป็นสีนี้วัสดุผ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสีโซฟาสีหนึ่งหมอนสีหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะนี่รุ่นนี้นะคะสวยๆแบบนี้สไตล์มินิมอล Korea นะคะลูกค้าถ้าใครสนใจสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะยินดีให้บริการเต็มที่ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ราคาไม่แพงต้องที่นี่เลย Wisdom Design Furniture มีทั้งชุดโต๊ะอาหารแบบหินอ่อน แบบโต๊ะไม้ ชุดห้องนอนครบเซ็ตหลากหลายรูปแบบ ตู้โฮมเธียเตอร์วางทีวี และโซฟาสวยๆ หลากหลายให้ลูกค้าได้ลองนั่ง ลูกค้าสามารถมาที่โชว์รูมได้เลย ตั้งอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์ ติดถนนใหญ่ ตรงข้ามปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ กรุงเทพมหานคร หรือสามารถ search ใน Google เข้ามาดูได้เลยนะคะ